กดขัดเช็ดง่ายๆเพียง 1 นาทีรองเท้าของเพื่อนๆก็จะสะอาด คลิปนี้ครับเรามีน้ำยาทำความสะอาดรองเท้ามาแนะนำกันครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยครับ ชื่อว่า KingClean ครับ มีจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆ Fast Shoe Clean ครับ เป็นน้ำยาทำความสะอาดรองเท้า สูตรอ่อนโยน ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนครับ จะช่วยในเรื่องของการขจัดคราบสกปรกพวกฝุ่นละอองต่างๆ แล้วก็คราบโคลนครับ น้ำยาตัวนี้ครับใช้งานง่ายมากๆเลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำให้วุ่นวาย ไม่ต้องเอารองเท้าไปตากแดดหลังใช้เสร็จ สามารถใช้ได้กับรองเท้าทุกสี ทุกประเภทไม่ส่งผลต่อสีของรองเท้าไม่ว่าจะเป็นหนัง หนังกลับ ยางผ้าแคนวาสหนังนูบัก เรียกว่าน้ำยาตัวนี้ครับ รับจบทุกระบบ ปกติครับเราจะไม่ค่อยเห็นน้ำยาทำความสะอาดสไตล์นี้เท่าไหร่ครับ ที่พกพาง่าย ใช้งานง่ายสะดวก KingClean นี่ครับน่าจะเป็นแบรนด์ไทยเจ้าแรก ๆ เลยก็ว่าได้ที่ทำมาในสไตล์นี้ เราว่าจุดเด่นของแบรนด์ครับคือการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ เพียงแค่ 3 ขั้นตอนครับ กดน้ำยาลงไปตรงบริเวณที่สกปรกครับตัวน้ำยามีกลิ่นหอมครับ ขัดบริเวณที่สกปรกด้วยแปรงที่ติดมากับขวด ไม่ต้องพกแปรงให้วุ่นวาย เช็ดด้วยผ้าแห้งให้สะอาดไม่ต้องไปล้างออกหรือว่าต้องใช้น้ำให้ยุ่งยาก เพียงแค่1 นาทีครับรองเท้าของเพื่อนๆก็จะสะอาดหมดจด เป็นน้ำยาทำความสะอาดรองเท้าที่พกพาไปไหนได้ง่ายสะดวก ติดรถติดกระเป๋ามีไว้อุ่นใจไม่ต้องกลัวเลอะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆด้วยครับ เหมาะสุดๆ เพียงแค่ขวดเดียวเอาอยู่ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ KingClean Fast Shoe Clean นะครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ครับ 1 ขวด 259 บาท 2 ขวด 459 บาท และ 3 ขวดครับ 659 บาทครับ สามารถสั่งซื้อกันได้ที่ทุกช่องทางโซเชียลของทางแบรนด์ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ครับ